สวัสดีครับ วันนี้ shortclip นะครับ บทที่หนึ่งเพลง Lightly Row นะครับ ขั้นตอนแรกครูแนะนำจริงๆนะครับ นักเรียนควรจะเป่าโน้ตที่ใช้ในบทนี้นะครับก็คือโซ ลา ที โด เล ให้คล่องๆก่อนนะครับ โดยที่คิดชื่อโน้ตอะไรก็เป่าได้ทันที โด เล ลา ที โซ ถ้าทำได้แบบนี้นะครับ ขั้นต่อไปครับ ท่องโน้ตทีละวรรคครับ สั้นๆครับวรรคที่หนึ่งเรทีทีเรทีทีเรทีทีแล้วทำเหมือนที่ใจเรานึกครับวรรคที่สองครับ โดลาลา โดลาลา โดลาลาทำเหมือนที่ใจเรานึกครับวรรคที่สามครับ ไล่โน้ตขึ้นครับโซลาทีโดเรเรเรโซลาทีโดเรเรเรได้แล้วครับสามวรรคในบรรทัดที่หนึ่งเอามาต่อกันครับวรรคที่สองครับสองวรรคแรกนะครับบรรทัดที่สองนี้สองวรรคแรกเหมือนกับบรรทัดหนึ่งครับเลทีทีโดลาลาเหมือนเดิมครับวรรคที่สามของบรรทัดที่สองครับเปลี่ยนเป็นโซทีเลเลโซโซทีเลเลโซนำสองบรรทัดมาต่อกันครับถ้าได้บรรทัดที่สองครับก็จะได้บรรทัดที่สี่ด้วยนะครับซึ่งเหมือนกันเลยครับเลทีทีโดลาลาโซทีเลเลโซเราเหลือบรรทัดเดียวครับคือบรรทัดที่สามครับบรรทัดที่สามง่ายมากครับทำซ้ำๆแบบนี้ครับลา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 ทีโดวรรคที่สองครับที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 โดเรคราวนี้ก็ได้ทั้งเพลงแล้วครับจับมันมาต่อกันครับมีทั้งหมดสี่บรรทัดครับบรรทัดที่สองเหมือนกับบรรทัดที่สี่ครับเริ่มต้นนะครับ Lightly Row เมื่อคล่องแล้วครับ เป่ากับดนตรีแล้วส่งคลิปเข้ามาเลยครับเดี๋ยวครูจะลองเป่ากับดนตรีให้ฟังนะครับ ทุกคนทำได้แน่นอนครับถ้าพยายาม